สายการบินอาหรับ Emirates เนี่ยนะคะเขาไม่ได้เป็นสมาชิกในพันธมิตรการบิน บางคนเนี่ยถึงขั้นว่าลาออกจากการทำงานในกลุ่มอาหรับ Emirates เลยนะคะ ขนาดว่าเรา rebook เขาไป flight ตอนเย็นนะแมวยังโดนด่าขนาดนั้นนะแมวกลับมาบ้านแมวยังนอยขนาดนั้นเลยอะถ้าเราจะไปแบนเขาถ้าเราจะไปเทเขาหรือว่าเราจะไม่อยากจะใช้บริการของสายการบินนี้อีกเนี่ย เราสามารถทำได้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะแมวก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ aviation industry นะคะ หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับวงการการบินเนี่ยมาเล่ามาอัปเดตให้กับทุกๆคนฟังอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะทุกๆคนค่ะอยากจะเป็นตัวแทนของทุกๆฝ่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสายการบินเองนะคะ หรือว่าจะเป็นฝ่ายของผู้โดยสารเองนะคะ มาพูดคุยกันถึงประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเลยนะคะ ตอนนี้คือถกเถียงกันอย่างมากเลยนะคะ ทั้งหน้าเคาน์เตอร์ที่สนามบินที่ทำงานแมวเองนะคะ แล้วก็โลกออนไลน์ของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสายการบินอาหรับ Emirates คลิปนี้นะคะแมวจะมาสรุปให้กับทุกๆคนฟังนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ react นะคะ หรือว่าท่าทางของทางฝั่งสายการบินนะคะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ท่าทางของฝั่งผู้โดยสารเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งแมวจะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแมวเนี่ยเห็นใจกับทั้งสองฝ่ายจริง ๆ ค่ะ ย้อนไปเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ทุกๆคนค่ะเกิดพายุที่รุนแรงมากนะคะ ในรอบ 75 ปีนะคะ พัดพา ทั้งลมนะคะ ทั้งสายฟ้าฟาดนะคะ แล้วที่เป็นปัญหาหนักที่สุดนะคะ ที่ทำให้เมืองดูไบนะคะ เกิดเป็นเมืองน้ำท่วมนะคะ นั่นก็คือปริมาณน้ำฝนที่เยอะมาก อาหรับ Emirates เนี่ยไม่ได้เป็นประเทศที่จะมีฝนตกบ่อยๆ เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วนะคะ เป็นประเทศที่เป็นทะเลทรายใช่ไหมคะ แล้วก็เพิ่งเป็นประเทศที่เกิดใหม่มาเมื่อ 30-40 ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ เพิ่งเริ่มจะมีตึกรามบ้านช่องนะคะ แล้วก็เริ่มจะทำการเกษตรได้ในบางส่วนนะคะ แต่ว่าส่วนหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นส่วนที่แห้งแล้ง เป็นส่วนที่เป็นทะเลทรายนะคะ เวลาฝนตกลงมาเนี่ยน้ำก็จะซึมไปในทะเลทรายเนี่ยได้อย่างฉับพลันเลยนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยคือเกิดขึ้นคนดูไบเองนะคะ คนที่ประเทศอาหรับ Emirates เองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งตัวและไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะวันนั้นนะคะ แล้วก็ทำให้เครื่องบินหลาย ๆ ลำของสายการบิน Emirates เนี่ยไม่สามารถ landing ได้ แล้วก็ไม่สามารถ take off ได้นะคะ วันแรกก็ส่งผลกระทบไปหลายร้อยเที่ยวบินเลยนะคะ ที่ต้องยกเลิกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบินที่กำลัง landing ลงที่ดูไบนะคะ หรือว่าเป็นเที่ยวบินที่กำลังจะ take off จากดูไบนั่นเองค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะแม้ว่าจะคุยออกเป็น 2 ช่วงนะคะ ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงของสายการบินนะคะ เป็นตัวแทนของสายการบิน เป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมการบินก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ช่วงที่2เนี่ยช่วงหลังเนี่ยแม้ว่าจะพูดในฐานะที่ เพื่อนแมวแล้วก็ครอบครัวของแมวนะคะ ได้รับผลกระทบกับการยกเลิก flight ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนตัวแมวนะคะทำงานทั้ง 2 หน้าที่นะคะ เป็นทั้งพนักงานต้อนรับภาคพื้นดินนะคะ แล้วก็เป็นทั้งแอร์โฮสเตสพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ หลาย ๆ คนที่ติดตามกันมาก็คงจะรู้ดีนะคะ แมวเนี่ยจึงมีความเห็นใจเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะ เห็นใจสายการบิน เห็นใจพนักงาน air ground นะคะ แล้วก็ทั้งพนักงานแอร์บินด้วยนะคะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่บริษัทเนี่ยเกิดความเสียหายอย่างมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศักดิ์ศรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ complain หรือว่าการชดใช้ค่าเสียหายผู้โดยสารใดๆต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยรวมแล้วออกมาเป็นเม็ดเงินเนี่ยมันจำนวนมากมายมหาศาลนะคะ รวมทั้งชื่อเสียงที่ Emirates เนี่ยสร้างมาอย่างยาวนานด้วยนะคะ สายการบินอาหรับ Emirates เนี่ยนะคะเขาไม่ได้เป็นสมาชิกในพันธมิตรการบินของกลุ่มใด ๆ เลยก็ตามแต่นะคะ โลกของเราใบนี้เนี่ยมีพันธมิตรทางการบินเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ 3 พันธมิตรทางการบินหลักๆ ใหญ่ ๆ นะคะ นั่นก็คือกลุ่มแรกคือ Star Alliance ค่ะ Star Alliance นี่นะคะก็จะประกอบไปด้วยการบินไทยด้วยนะคะ ประกอบไปด้วย Swiss International Airlines ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายมากมายเลยนะคะ ใครอยากจะรู้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถหาได้เลยใน Google นะคะ กลุ่มที่ 2 นะคะก็คือกลุ่ม Sky Team นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 เนี่ยก็คือกลุ่ม One World นะคะ ทั้ง 3 กลุ่มนี้ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ แม้ว่าจะยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะ สมมติว่าการบินไทยนะคะไม่สามารถที่จะบินจากซูริกไปที่กรุงเทพได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดด้วยเหตุผลหรือว่า อุบัติเหตุหรือว่า emergency ใด ๆ ก็แล้วแต่เนี่ยการบินไทยไม่สามารถบินได้นะคะ การบินไทยเนี่ยก็จะ rebook ผู้โดยสารเนี่ยไปบินสายการบินพันธมิตรใดๆนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือสวิสใช่ไหมคะ เพราะว่าสวิสเนี่ยมีบินตรงจากซูริกไปกรุงเทพนะคะ แต่สายการบินอาหรับเอมิเรสเนี่ยเขาเป็นสายการบินที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพันธมิตรใด ๆ เวลาเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ เขาจึงไม่สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ สายการบินอื่น ๆ ให้ช่วยเหลือเขาได้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แม้เห็นตามหน้า Facebook นะคะ หรือว่าเห็นตามข่าวในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเนี่ย ก็คือผู้โดยสารเนี่ยจำเป็นที่จะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเองนะคะ แล้วก็ rebook ตั๋วเครื่องบินเองนะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาที่เพื่อนแมวนะคะที่ทำงานอยู่ในทีม Emirates Airlines ของสนามบินซูริกนะคะ พวกเขาเนี่ยร้องไห้กันแทบทุกคนนะคะ เสียใจนะคะ บางคนเนี่ยถึงขั้นว่าลาออกจากการทำงานในกลุ่มอาหรับเอมิเรสต์เลยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับสนามบินซูริกเลยนะคะ เพราะว่า พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถแบกรับความเครียดได้ เขาเห็นผู้โดยสารเนี่ยเขาสงสารผู้โดยสารนะเขาไม่รู้ว่าเขาสามารถที่จะช่วยเหลือผู้โดยสารได้ยังไงนะคะเขาจึงรู้สึกเสียใจแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนค่ะทุกคนค่ะมันเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากนะคะแล้วก็การกระจายความช่วยเหลือนะคะการกระจายข้อมูลหรือแม้กระทั่งว่าการกระจายเงินมา support ในเรื่องของผู้โดยสารจะต้องเข้าพักโรงแรมผู้โดยสารจะต้องทานอาหารผู้โดยสารจะต้องอยู่อีกกี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรื่อง ราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องตัวเงินที่แบบใช้เยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการล่าช้าเกิดขึ้นบ้างนะคะคืนแรก2คืนแรกอาจจะโอเคอยู่แต่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเริ่มไม่รู้ว่าการบินจะกลับมาได้เป็นปกติเมื่อไหร่เนี่ยมันเลยทำให้พนักงานที่เป็นพนักงานที่เคาน์เตอร์เนี่ยเครียดด้วยนะคะแมวเนี่ยแอบอ่านในกลุ่มท่องเที่ยวยุโรปท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยตัวคนเดียวอะไรแบบเนี้ยแมวก็เห็นหลายๆท่านนะคะก็บอกว่าพนักงานของสายการบินอาหรับ Emirates ที่สนามบินซูริกเนี่ยไม่น่ารักเลยนะคะบางคนเนี่ยใช้คำพูดที่ไม่น่ารักบางคนอาจจะมีการชักสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแมวอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะคะอันนี้ในฐานะที่แมวเป็นพนักงานต้อนรับภาคพื้นดินอยู่ที่สนามบินซูริกก่อนนะแมวอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าพนักงานทุกท่านเนี่ยไม่มีใครอยากจะให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้นะคะสายการบินเองก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ทำชื่อเสียงที่เสื่อมเสียให้กับสายการบินดังนั้นคือไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่มีพนักงานคนใดแม้แต่คนเดียวที่อยากจะชักสีหน้าหรือว่าแสดงอารมณ์หรือว่าพูดจาไปในทิศทางที่อาจจะไม่รื่นหูอาจจะฟังแล้วไม่น่ารักอะไรเงี้ยกับผู้โดยสารนะคะซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่นอนแมวเนี่ย imagine ว่าถ้าวันนั้นเนี่ยแมวเป็นหนึ่งใน ทีมของอาหรับ Emirates อยู่ที่สนามบินซูริกนะคะแล้วแมวต้องแบกรับผู้โดยสารหลายร้อยคนนะคะเพราะว่าสนามบินซูริกเนี่ยเป็นสนามบินหนึ่งนะคะที่สายการบินอาหรับ Emirates เนี่ยจะบินเฉพาะ A380 ซึ่งเครื่อง A380 นะเป็นเครื่องบิน2ชั้นค่ะทุกคนที่มีพนักงานเยอะมากที่มีแอร์โฮสเตสนักบินเยอะมากแล้วก็บรรจุผู้โดยสารเนี่ยเยอะมากๆหน้างานวันนั้นเนี่ยคือแบบ คนเนี่ยมหาศาลเลยนะคะเพราะว่าตก flight หนึ่งเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะคะซูริกเนี่ยมีทั้ง2 flight นะคะ flight เช้ากับ flight เย็นนะคะซึ่งเป็นจำนวนคนเนี่ยหลายพันคนเลยนะคะแล้วเจ้าหน้าที่พนักงานของอาหรับ Emirates เนี่ยที่ประจำอยู่ที่สนามบินซูริกเนี่ยนะคะเขาทำงานกันเพียงแค่40กว่าชีวิตเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ย40กว่าคนรับมือกับคน 1,000 กว่าคนเนี่ยมันเยอะมากนะคะแล้วก็ข้อมูลนะคะจากต้นสังกัดนะคะจากดูไบเนี่ยก็ไม่ได้ให้มาอย่างชัดเจนดังนั้นการที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยเราเป็นตัวแทนของสายการบินพูดอะไรออกไป โดยที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยเราก็พูดไม่ได้ถูกไหมคะ มันเลยเกิดความกดดันกับเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่นะคะแม้ถึงบอกว่าพนักงานหลาย ๆ คนเนี่ยลาออกจากกรุ๊ปอาหรับ Emirates ของสนามบินซูริกเลยนะคะ แล้วเพื่อนแมวเนี่ยที่เป็น manager station อยู่ที่สนามบินซูริกเนี่ยนะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็ก ๆ ร้องไห้ไม่รู้จะร้องไห้ยังไง เพราะว่าเขาไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคะ ครั้นจะให้ผู้โดยสารเนี่ยไปเช่าโรงแรมนะคะ แล้วก็จะออกเป็น voucher ให้ผู้โดยสารเนี่ย3 คืนเนี่ยมันก็เป็นจำนวนที่เยอะ แล้วก็เราไม่ได้รับคำอนุญาตจากบริษัทแม่ ดังนั้นคือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยแม้ว่าอยากจะให้ผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่ผ่านมาได้รับฟังคลิปนี้เนี่ยอยากจะให้เห็นใจนะคะ ไม่ต้องเห็นใจพวกเราทั้ง100%ก็ได้นะคะ ขอให้เห็นใจพวกเราเพียงแค่ 10% 20%ก็ได้ โอเค ถ้าสมมติพนักงานคนไหนที่เหนื่อยที่ล้า แล้วอาจจะสบถหรืออาจจะพูดคำพูดที่ไม่น่ารักออกไปเนี่ย โกรธเขาก็ได้ค่ะ โกรธพนักงานเหล่านั้นเลยก็ได้นะคะ อันนี้แมวเข้าใจนะคะ แต่ว่าพนักงานคนไหนที่พยายามที่จะ cooperate พนักงานคนไหนที่พยายามที่จะให้ information ที่มันตรง ที่มัน correct ที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้โอกาส อยากจะให้รับฟังพนักงานเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าพนักงานเหล่านั้นเนี่ยก็ทำงานในสถานการณ์ที่เคร่งเครียด สถานการณ์ที่กดดันมากจริงๆนะคะ กดดันมากถึงบางคนคือลาออกจากสายการบินเลยนะคะ ซึ่งเป็นแมวนะ แมวก็จะยอมรับว่าแมวก็ถ้ามันไม่มีข้อมูลอะไรแมวก็คงจะไม่พูดอะไรแมวอาจจะเงียบเลยก็ได้ แล้วก็ให้ผู้โดยสารด่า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 มานะคะ เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับสวิสนะคะสวิสเนี่ย cancel หลาย flight นะคะ แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยก็ด่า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 แมว แล้วแมวไม่มีข้อมูลเลยอะไม่มีข้อมูล คือข้อมูลเนี่ยมันมีนะคะทุกคน แต่ว่ามันจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วจะต้องได้บินเมื่อไหร่ ผู้โดยสารจะได้ compensation ได้การรับการขอโทษเป็น voucher เป็นอะไรเป็นอาหารเป็น คือมันไม่ได้จะเกิดปุ๊บแล้วก็เราจะแก้ปัญหาได้เลยภายใน 5 นาที 10 นาที มันต้องรอให้ทีมบริหารเนี่ยตกลงกันก่อนนะคะ ทีม Financial อนุมัติก่อนนะคะ แล้วก็มันจะลงมาเป็นทอดๆ กว่าจะมาถึงพนักงานตัวเล็กๆ อย่างเราที่เป็นแบบคนเช็คอิน หรือว่าคนอยู่หน้า gate อะไรอย่างเงี้ย คือมันใช้เวลานะคะ แต่เราซึ่งเป็นพนักงานตัวเล็กๆ เราพนักงานหน้า gate พนักงานเช็คอินที่ถ้าเปรียบเทียบกับหลาย ๆ คนในองค์กรการบินอะเราเป็นตำแหน่งที่ได้เงินน้อยที่สุด แต่เราต้องเป็นคนแบกรับหน้า เราต้องเป็นคนที่พูดที่เคลียร์ทุกปัญหาที่เราเผชิญอยู่หน้า gate หรืออยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอิน ถามว่ามันหนักไหม ทุกๆวันในการทำงานถ้ามันไหลลื่นไปเรื่อยๆค่ะ มันก็ไม่หนักนะคะ แต่ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะหนักหนักแน่นอนทุกคนคะ โดนคนรุมด่าแบบหลักสิบอะถ้าเป็นแมวนะแมวกลับมาบ้านเนี่ยแมวนอนไม่หลับแล้วนะแล้วก็แมวก็พะว้าพะวง แมวก็คือแบบเป็นตื่นตระหนกเป็นกลัวไปเลยนะคะ เป็น panic ไปเลยนะคะ อันนี้คือยอมรับว่าแมวยังไม่เคยเกิดขนาดนั้นนะคะ แต่มันเคยมีอยู่เหมือนกันเคสที่แบบว่าสวิสเขาแบบ cancel อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบแมวโดนผู้โดยสารแบบว่าแรงๆมากเลยอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยขนาดว่าเรา rebook เขาไป flight ตอนเย็นนะ เกิดขึ้นวันเดียวกันนะแมวยังโดนด่าขนาดนั้นนะแมวกลับมาบ้านแมวยังนอยขนาดนั้นเลยอะแต่แมวก็ต้องพยายามแบบละทิ้ง แล้วก็พยายามก้าวต่อไปว่าเออโอเคแหละ มันเกิดขึ้นยังไงเราก็ต้องรับบทบาทนี้ไป เพราะว่าเรายอมรับที่จะมาทำงานงานนี้ถูกไหมคะ แล้วอาหรับ Emirates เนี่ยเพื่อนแมวหรือว่าพนักงาน ground หลาย ๆ ท่านเนี่ยที่อยู่ตาม station ต่าง ๆ เนี่ย100กว่า station ทั่วโลกเนี่ยทุกคนโดนด่าหลักร้อยหลักพัน คิดดูสิคะว่ากลับมาถึงบ้านเนี่ยจะกินข้าวได้ไหมอ่ะจะนอนได้ไหมอ่ะหลาย ๆ คนคิดว่าเออพนักงานอ่ะไม่ต้องมานอนสนามบินเหมือนพวกเรานี่นาพนักงานไม่ต้องมานอนกับพื้น พนักงานไม่ต้องแบบมารอวีซ่าจะหมด พนักงานแบบสามารถกลับบ้านไปนอนหลับกินอิ่มได้อะไรเงี้ยมันจะบอกว่าพนักงานจริงๆแล้วว่าก็มีความเครียดไม่แตกต่างกันนะคะ เครียดไม่แตกต่างกันจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานภาพเดียวกันกับผู้โดยสาร แต่เขาก็เครียดเหมือนกัน อยากจะให้ทุกคนเนี่ยถามดีๆ พูดจากันดีๆ แล้วก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมากกว่า อันนี้คือเป็นส่วนที่แมวอยากจะพูดในฐานะที่เพื่อนแมวเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่นะคะ หน้างานนะคะ กลุ่มอาหรับ Emirates นะคะ แล้วก็แมวเนี่ยก็เป็นพนักงานเช็คอินด้วยคนหนึ่งนะคะ เป็นพนักงานที่อยู่หน้า gate คนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นพนักงานที่โดนผู้โดยสารด่าเยอะมากนะคะ คืออาจจะไม่ได้ด่าทุกวันหรอก แต่ว่าก็เคยโดนด่ามา เราเข้าใจเพื่อนนะคะ แล้วก็เราก็เข้าใจผู้โดยสารด้วยนะคะ ว่าผู้โดยสารเนี่ยลำบากมากแค่ไหนนะคะ ส่วนที่2นะคะที่แมวอยากจะพูดนะคะ นั่นก็คือส่วนของผู้โดยสาร ทุกคนคะแมวอ่านคอมเมนต์เยอะมาก ผู้โดยสารบางท่านนะคะ เดินทางเป็นครั้งแรก คือทริปจบเลยล่มเลยนะคะ ไม่สามารถเดินทางออกจากดูไบได้ แล้วก็ไปเที่ยวแบบยุโรปเพียงแค่ 7 วัน แล้วมีวีซ่าเพียงแค่ 7 วันนะแล้วไปติดอยู่ที่ดูไบ 3-4 วันแล้วก็คือเท่ากับว่าไม่ได้เที่ยวแล้วเก็บเงินมาทั้งชีวิตเพื่อจะมาเที่ยวทริปนี้ทริปต้องล่มแล้วก็ต้องบินกลับบางคอมเมนต์นะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็มีลูกน้อยนะคะ ลูกน้อยเกิดได้ 5 เดือน 6 เดือน เดินทางครั้งแรกนะคะ ต้องมาติดอยู่ที่สนามบินชาร์ล เดอกอลปารีสนะคะ ก็นอนกับพื้นบ้างนะคะ แล้วก็แบบลูก 5 เดือนนะคะ ก็ร้องกระจองงอแง แล้วก็คนเยอะมากเต็มสนามบินไปหมดเป็น atmosphere ที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะคะ บางคนนะคะทุกคนค่ะเดินทางกับผู้พิการนะคะ เดินทางกับคนแก่นะคะ เดินทางกับคนที่ต้องการมี assistant wheelchair อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบน่าสงสารและน่าเห็นใจมากที่สุด แมวเนี่ยนะคะมีพี่สาวนะคะที่รู้จักกันที่รักกันมากๆ สมัยที่เรียนมช.ด้วยกันนะคะ พี่คนนี้เดินไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะแล้วก็มาเที่ยวกับสามีนะคะ ซึ่งสามีเนี่ยเป็นคนที่แทบจะต้องดูแลทุกคนนะคะ เพราะว่ามีลูกน้อยด้วยนะคะ ลูกเนี่ยอายุ1 ขวบ แล้ว วีซ่าของคุณพี่คนนี้ดีหน่อยที่ว่าพี่ได้รับวีซ่า1เดือน แต่พี่มาเที่ยวแค่ 15 วันนะคะ ทีนี้คือพออยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเนี่ย มันเกิดความเครียดสะสม พี่เขาก็เดินลำบาก ลูกเล็กก็ต้องการที่พักที่ผ่อนนะคะ ที่เล่นนะคะ สามีเองเนี่ยก็ตกอยู่ในสภาวะความเครียดมากนะคะ เพราะว่างานก็ต้องลาใช่ไหมคะ แล้วก็ คุณพี่สามีผู้ชายเนี่ยคือเป็นคนที่เป็นรายได้หลักนะคะ แล้วก็ต้องกลับไปทำงานนะคะ แล้วก็ต้องมีประชุมกับต่างประเทศอะไรเงี้ย แล้วก็ต้อง cancel การประชุมที่คือ แมวถึงบอกไงว่าแมวเข้าใจในส่วนของผู้โดยสารด้วยนะคะ แล้วก็มันหนักมากเลยที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งมันหนักมากเลยที่คนคนหนึ่งมันหนักมากเลยที่คนแก่คนเดียวที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยคือแมวอ่านแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เศร้ามากแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่ใครไม่อยากจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สุดวิสัยจริงๆนะคะทุกคน เหตุการณ์ที่สุดวิสัยที่สายการบินนะคะที่นักบินที่แอร์โฮสเตสอะไรเงี้ยไม่สามารถควบคุมได้แล้วเรากลัวกันมากที่สุดนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดจากธรรมชาติ เพราะว่าเหตุการณ์จากเครื่องยนต์เอยนะคะเหตุการณ์จาก เวลา flight บิน delay เหตุการณ์ที่เกิดจากนักบิน delay เหตุการณ์ที่เกิดจากสายการบิน connection flight delay อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถ control ได้มันอาจจะ delay ได้แหละนิดหน่อยนะคะแต่ว่าเราสามารถ control ได้หรือเครื่องบินลำนี้พังเราสามารถเปลี่ยนไปใช้เครื่องบินลำอื่นได้อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ ทดแทนกันได้ แล้วก็สามารถ continue นะคะต่อเนื่องทำให้การบินเนี่ย smooth ได้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมพายุเข้าอะไรแบบเนี้ย ทุกคนขาแค่บินขึ้นบินลง ในฐานะแอร์โฮสเตสที่อยู่บนเครื่องบินนะคะ แล้วก็เคย go around go around ก็คือไม่สามารถบินลงได้นะคะ ต้องบินขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ในฐานะแอร์โฮสเตสที่ไม่สามารถบินลงสนามบินที่เราจะต้องบินลงได้ แล้วไปลงอีกสนามบินหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่ใน plan อะไรอย่างเงี้ยเป็นการบินลงแบบฉุกเฉินไม่อยากจะบอกว่าความเครียดเนี่ยมันเต็มไปหมดนะคะ นักบินเองนะคะสจวตเองแอร์โฮสเตสเองเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือมาจากต่างบ้านต่างเมือง บางคนเนี่ยไม่ได้อยู่และไม่ได้เกิดและไม่ได้โตที่นี่นะคะยกตัวอย่างเช่นดูไบอย่างเงี้ยคือแน่นอนเลยว่าคนที่ทำงานเป็นนักบินเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยส่วนใหญ่เลยเป็นคนที่มาจากต่างประเทศใช่ไหมคะไปทำงานที่นั่นแล้วต้องบินไปที่อื่นแล้วไปติดฝนติดพายุอยู่ที่อื่นแล้วก็ ไม่ได้ที่หลับที่นอนที่เป็นปกติ ทุกคนไม่มีความสุข ทุกคนไม่มีใคร happy ทุกคนเสียใจและทุกคนไม่อยากจะให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น ทุกคนก็อยากกลับบ้านเหมือนกัน ทุกคนก็รู้สึก panic รู้สึกเสียใจเหมือนกัน แต่แม้ว่ารู้ค่ะว่าความเสียใจของสายการบิน ความเสียใจของพนักงานทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ground หรือว่าพนักงานที่อยู่บนเครื่องบินก็ตามแต่ มันทดแทนไม่ได้เลยกับ ความเสียใจของผู้โดยสาร เพราะว่าสายการบินทุกๆสายการบินเลยนะคะ เขาตั้งใจที่จะให้บริการกับผู้โดยสารอย่างสูงสุดและมีคุณภาพอย่างที่เขาจะทำได้ แม้วเนี่ยเสียใจกับสายการบินอาหรับเอมิเรตส์จริงๆนะคะ ซึ่งเป็นสายการบินหนึ่งที่เป็นสายการบินในใจแมวและแมวก็บินเขาค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะ แมวคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสายการบินอาหรับเอมิเรตส์ครั้งนี้นะคะ เขาได้รับบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ อาจจะต้องมีการก่อสร้างอะไรที่ทำให้น้ำฝนเนี่ยไม่ขังอยู่ในสนามบินอีกต่อไปนะคะ เพราะอย่าลืมว่านี่คือฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบ 75 ปีนะคะ บางคนยังไม่เกิดนะคะ แมวเองก็อาจจะเกิดมา 2-3 รอบแล้วด้วยซ้ำนะคะ ซึ่ง เขาไม่รู้ว่าเขาจะ handle ยังไงกับสิ่งนี้นะคะ แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย สายการบินนี้นะคะอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการเป็นสมาชิกของสหภาพการบินใดการบินหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยเรายืนอยู่คนเดียวตัวคนเดียวเดี่ยวๆไม่ได้แล้วไง เราต้องมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลือกันไปด้วยนะคะ แล้วก็ทางสายการบินเองนะคะ ทางสนามบินเองเนี่ยก็อาจจะต้องยกระดับยกรันเวย์หรือว่าอาจจะต้องมีการขุดลอกคูคลองบริเวณด้านข้างของสายการบินใดๆก็แล้วแต่เราคิดว่าเขาได้รับบทเรียนและเขากำลังจะแก้ไขนะคะ สิ่งนี้ที่เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาไม่เคยเจอเลยนะคะ ให้ไม่เกิดขึ้นอีก ส่วนพวกเรานะคะในฐานะผู้โดยสารนะคะ ถ้าเราจะไปแบนเขา ถ้าเราจะไปเทเขา หรือว่าเราจะไม่อยากจะใช้บริการของสายการบินนี้อีกเนี่ย เราสามารถทำได้ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย เราสามารถทำได้ค่ะ แต่ไม่อยากให้ทุกคนคิดแบบนี้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราบินกับสายการบินอื่นๆ ขอโทษนะคะ ถ้าสมมติว่าเราบินกับการบินไทย ถ้าเราบินกับ Swiss Air ถ้าเราบินกับ Qatar Airways ซึ่งเป็นคู่แข่งของอาหรับเอมิเรตส์เองเนี่ย ไม่ว่าเราจะบินสายการบินไหนก็ตามแต่ ถ้าสนามบินนั้นๆเนี่ยเกิดน้ำท่วมเกิดเหตุการณ์เดียวกันกับที่สนามบินดูไบโดนเนี่ย เราก็จะต้องแบนสายการบินเหล่านั้นไปด้วยหรือเปล่า เพราะว่า เราต้องยอมรับว่าสายการบิน อาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเป็นสายการบินที่รวยมากนะคะ เป็นสายการบินที่อยู่ในประเทศที่รวยมากที่สุดในโลก อยู่ในประเทศที่แบบมั่งคั่งมั่งมี ผู้คนมีเงินมากมาย บริษัทมีเงินมากมายแน่นอนนะคะ ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นถ้าเป็นสายการบินที่ cooperate ไม่ค่อยดี สายการบินที่เทผู้โดยสารบ่อยๆ หรือว่าสายการบินที่เปลี่ยนคลาสผู้โดยสารบ่อยๆ นั่ง business ลงมา Y class บ้างลงมานะ economic class บ้างอะไรเงี้ย แมวคิดว่ามันอาจจะเกิดวิบัติภัยที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่จงเกลียดจงชังแล้ว แล้วไม่อยากจะนั่งสายการบินนี้อีกแล้ว แมวสนับสนุนเลย เพราะว่าเราเป็นลูกค้า เรามีสิทธิ์ทุกประการค่ะ 150% ที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินที่จะใช้เงินของเราเนี่ยจ่ายไปกับสายการบินอื่น แล้วได้ความมั่นคงปลอดภัย อย่างน้อยๆทางใจ แต่แม้ว่าอยากจะบอกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เตือนใจกับทุกๆสายการบิน แล้วก็จะทำให้องค์กรการบินเนี่ย พัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ และจะไม่ทำให้เกิดความผิดหวัง และจะไม่ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยรู้สึกเสียใจแล้วก็ปฏิเสธการใช้บริการของสายการบินเหล่านั้นอีก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าใจนะคะที่มองเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แล้วก็มันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เราไม่สามารถไปห้ามฟ้าห้ามฝนได้ ก็ลองให้โอกาสเขานะคะเขาบริการดีนะคะ แล้วก็เครื่องบินเขาลำใหม่นะคะ นักบินเนี่ยแข่งขันกันสูงมากที่จะไปอยู่ในจุดๆนั้นนะคะ แล้วก็แอร์โฮสเตสเองเนี่ยก็แข่งขันกันสูงมากนะคะ ที่จะไปอยู่ในจุดๆนั้นนะคะ หลายๆ คนที่มีประสบการณ์การบินที่ดีๆ กับสายการบินนี้นะคะ แมวก็ยังอยากจะให้ใช้บริการเขาต่อไปนะคะ หลายๆ คนที่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะบินต่อกับเขาหรือไม่นะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้โดยสารในฐานะที่แมวเนี่ยเป็นทั้งแอร์โฮสเตสด้วยนะคะ แล้วก็เป็นทั้งพนักงาน ground service อยู่ที่สนามบินซูริกด้วยนะคะแมวอยากจะบอกว่าพนักงานที่ทำงานด้านบริการทุกๆ คนเนี่ย เราเนี่ย รักในงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานบริการประเภทไหนก็ตามแต่รปภ โรงแรม พนักงานสายการบิน พนักงานเก็บของ พนักงานลากกระเป๋า เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล หรือทุกๆ คนที่ทำงานบริการนะคะ เงินเดือนเราไม่ได้สูงเหมือนอาชีพอื่นๆ สวิตเซอร์แลนด์เองอาจจะให้ค่าตอบแทนแมวที่ดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับอาชีพอื่นๆในสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยแมวก็ไม่ได้เงินเดือนเยอะไปกว่าหลาย ๆ อาชีพ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของสายการบินอาหรับ Emirates แล้วนะคะ ไม่ว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเราจะไปใช้บริการที่ไหนนะคะ แมวอยากจะให้ทุกคนเนี่ย น่ารักกับ คนที่ให้บริการด้วย ถ้าเกิดว่าคนให้บริการคนไหนที่ไม่น่ารัก แม้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ยืนหยัดเคียงข้างคุณ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนต่อสู้ อยากจะให้ทุกคนฟาดกลับ อยากจะให้ทุกคนเท อะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาบริการไม่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาบริการกลางๆ หรือว่าเขามีเรื่องน่าจะเครียดหรือว่าอะไรทุกคนค่ะเราไม่รู้เลยนะคะ ว่าเบื้องหลัง ชีวิตครอบครัวของแต่ละคนเนี่ยมันยากลำบากมากแค่ไหน ทุกคนอาจจะมี ปัญหาในชีวิตมากน้อยแค่ไหน การที่ยังแบกหน้าแล้วก็มาทำงานบริการที่เรารักได้เนี่ยนั่นหมายความว่าผู้คนเหล่านั้นเนี่ยรักในงานบริการของเขาจริง ๆ สุดท้ายนี้นะคะแม้ว่าอยากจะให้ทั้งผู้โดยสารนะคะแล้วก็อยากจะให้ทั้ง airline นะคะ เดินหน้าต่อไปด้วยกันอย่างมีความสุข แม้ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ทุกๆฝ่ายทุกๆ คนทุกๆ องค์กรด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเดินทางครั้งต่อไป โดยไม่มีอุปสรรคใด ๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ และอยากได้ข้อมูลนะก็สามารถขอแมวได้เพิ่มเติมเลยนะคะ แมวก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมาเที่ยวต่างประเทศหรือว่าบินไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่บนโลกใบนี้เนี่ยอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครบินกับสวิสก็ see you on board นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะทุกๆคนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ